อาการนี้น่าจะเป็นอาการอะไรเอ่ย เก่งมาก อาการฟกช้ำ เป็นอาการที่สี่ของวันนี้อ่าแล้ววันนี้เราเรียนถึงอาการฟกช้ำอ่ะสี่เขียนลงต่อไปเลยค่ะ ฟกช้ำ อ่ะให้เวลาเขียน อ้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ้าวอย่างที่เราเรียนไปก่อนหน้าที่แล้ว อาการฟกช้ำเนี่ยมันเกิดได้ยังไงนะคะ มันเกิดได้ยังไงนะคะฟกช้ำเนี่ย หกล้มหกล้มไปโดนอะไรถึงฟกช้ำ เออของแข็งต่างๆเช่นก้อนหินโต๊ะต้นไม้ก็ทำให้เกิดอาการฟกช้ำจากภาพนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ฟกช้ำเราจะแก้ยังไงดี อ่าปฏิบัติตนอย่างไรถ้านักเรียนมีอาการฟกช้ำทำยังไงนะคะ ทายา ทายาอะไรเอ่ย ยา ยาหม่อง ฟกช้ำยาหม่อง ทำยังไงดีมีรอยฟกช้ำเขียวเต็มขาเลยจะรักษายังไงดี ทำยังไงดีคะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี นักเรียนจะทำยังไงดี สุสุทธิพงศ์ ทำยังไงดีคะถ้าหนูมีรอยเขียวๆฟกช้ำหนูจะทำยังไงดีคะ ทายาหมอง <laughs> ยังยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูกทำยังไงดีคะ เคยฟกช้ำไหมคะ อ่ะแล้วคุณแม่ทำยังไงให้ ล้างแผลเสร็จแล้วทำยังไงคะ เอาอะไรมาทา ยาอะไรมาทาคะ <laughs> ยาเหลืองยาแก้ปวด เอ๊ะอ่ะมาดูภาพนี้ ถ้านักเรียนอาจำไว้ด้วยนะถ้านักเรียนไปหกล้มฟกช้ำ อย่างแรกควรจะทำ โดยการใช้อ่านตามครูนะคะใช้น้ำเย็น หรือน้ำแข็ง บริเวณที่ฟกช้ำ ไม่เอาไม่เอาเอาใหม่ดีกว่าหนึ่งสองสาม สมมุติวันนี้ วันนี้ เดี๋ยวจะไปทานน้ำวิ่งรีบวิ่งไปเลยเพราะกลัวไม่ได้กินน้ำพอไปวิ่งไปปุ๊บสะดุดก้อนหินหกล้มปรากฏว่าเกิดรอยจ้ำจ้ำม่วงม่วงเขียวเขียวก็คือรอยฟกช้ำ วิธีแรกขั้นตอนแรกถ้าโดนวันนี้ให้รีบใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งมาประคบสมมุติว่าเป็นแผลที่หัวเข่าก็ใช้น้ำแข็งมาประคบที่หัวเข่าไว้ ประคบไว้หนึ่งวัน อาจจะ ชั่วโมงหนึ่งมาประคบ อพอน้ำแข็งละลายก็เปลี่ยนน้ำแข็งมาประคบใหม่ วิธีนี้เป็นการ เห็นไหมคะพี่เขาใช้น้ำแข็งประคบที่เท้าป้องกันเพื่อ ลดความเจ็บปวดแล้วก็ลดอาการบวมถ้าสมมุติว่าเราหกล้มเราปล่อยเฉยๆเงี้ย มันอาจจะยิ่งบวมแล้วก็ยิ่งปวดแต่ถ้ารีบใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งมาประคบ บริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะช่วยลดความเจ็บปวดแล้วก็ ไม่ไม่บวมอะค่ะแผลไม่บวมเพิ่มนะคะอ้าวหกล้มวันนี้วันนี้ต้องใช้น้ำแข็งประคบ อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงพอ อ่ะยังไม่ไปให้นักเรียนบันทึกอันข้างบนนี้ก่อนค่ะใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบบริเวณที่ฟกช้ำ นักเรียนเขียนแค่ว่าใช้น้ำแข็งประคบนะคะ อ่าเขียนสั้นๆว่าใช้น้ำแข็งประคบก็พอ เพราะว่าถ้าวันนี้ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนหรือเปล่าจะมีนิทานมาฝาก อยากฟังนิทานไหมคะ อ่าอยากถ้ามีคนคุยไม่นิทานไม่มีแต่ถ้ามีคนตั้งใจเรียนตอนนี้กายสิทธิ์ เล่นอยู่กายสิทธิ์อาจจะไม่ได้ ฟังนิทานเพราะคุณครูจะ เอาอุปกรณ์มาอุดหูเขาไว้ไม่ให้เขาฟัง <laughs> จะเอาหูฟังมาอุดหูไว้ เพราะเขาคุยอย่างเดียวเลยค่ะ อ่าเขียนบันทึกสั้นๆไปว่าถ้าฟกช้ำเนี่ย ต้องประคบด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่ออะไรก็ลดความเจ็บปวดแล้วก็ลดอาการบวมของรอยฟกช้ำนั้น เรียบร้อยหรือยังคะ อ่าหนูดูบนกระดานได้นะคะคุณครูบันทึกไว้ให้บนกระดาน เอาต่อมา หลังจากที่ประคบน้ำแข็งเสร็จแล้ว เปลี่ยนค่ะ หลังจากประคบน้ำเย็นแล้วหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป ให้นักเรียนนำผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบต่อบริเวณนั้นนะคะอ่า เขียนต่อค่ะว่าใช้ หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่กี่วันคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าผ่านไปหนึ่งวันใช้น้ำ อุ่นใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบนะคะ น้ำน้ำร้อนค่ะขอโทษค่ะใช้ผ้าชุบน้ำร้อน ประคบ ประคบลงไป เพื่อเป็นการ อ่าให้ ให้ที่มันเป็นรอยช้ำๆสีม่วงๆสีแดงๆอ่ะเพราะว่ามันมีเลือดไปคั่งตรงนั้น อ่าพอเลือดมันคั่งเสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกเราใช้น้ำเย็นมาประคบเพื่อไม่ให้มันบวมใช่ไหมคะแต่หลังจากหนึ่งวันผ่านไปให้ใช้น้ำผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบเพื่อละลายเลือดที่มันคั่งอ่ะ คั่งที่เป็นเลือดๆที่มันเป็นสีม่วงๆอะค่ะอ่าให้มันละลายหรือว่าไหลเวียนดีขึ้นแล้วแผลก็จะหายไวนะคะ อ่าวิธีการปฏิบัติตนเมื่อฟกช้ำจะมีอยู่สอง สอง อ่าสองขั้นตอนก็คือหนึ่งใช้น้ำแข็งมาประคบก่อนหลังจากผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ใช้น้ำร้อนมาประคบอีกทีหนึ่งนะคะ อ้าวเหลือเวลาอีกสิบนาที ถ้าจดช้านิทานอ่านไม่มา แต่ถ้าจดเสร็จไวนิทานจะมาแล้วกำลังเดินทางมาอยู่ค่ะ เสร็จยังคะ อ่าเสร็จแล้วทีนี้ ขีดเส้นใต้อ๋อยังไม่ต้องขีดเส้นใต้เดี๋ยวคราวหน้ามีอีกมีอีก อ่าเสร็จแล้ว เก็บสมุดเลยค่ะ ใครเขียนเสร็จแล้วเก็บสมุดเลย เสร็จแล้วหันหน้ามาหาคุณครูค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆช่วยคุณครูตอบคำถาม ใครเสร็จแล้ว แข่งกันดีกว่าว่าทีมนู้นกับ ทีม A กับทีม B ใครจะเสร็จไวกว่ากัน เสร็จแล้วถ้าใครเสร็จนะนั่งกอดอกแล้วหันหน้ามาทางนี้เลยค่ะ หันหน้ามาทางทีวีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอีก มีหลายคนยังไม่เสร็จ อ้าว เหลือไม่กี่คนเอง เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดู กิจกรรมให้นักเรียนช่วยพิจารณาคำตอบ วิธีการดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยที่ถูกต้อง